เรียบร้อยแล้วจ้ะ
ขอบคุณนะคะ
แต่ถ้าแอร์ไม่เย็นอีกอ่ะ หนูเรียกลุงได้ตลอดเลยนะ ลุงอยู่บ้านทุกวัน
ค่ะ หนูไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าคุณลุงเป็นช่างแอร์ด้วย
อ๋อ อาชีพเก่าของลุงนะจ๊ะ แต่เดี๋ยวนี้ลุงไม่ได้ทำแล้ว
อ๋อค่ะ
งั้นเดี๋ยวลุงกลับก่อนแล้วนะ
คุณลุงคะ
จ้ะ
ค่าซ่อมแอร์เท่าไหร่คะ
ลุงไม่เอาหรอก
แต่ว่า
เครื่องมือพวกเนี้ยก็ฟรี ส่วนค่าแรงของลุงอ่ะก็ฟรีจ้ะ
แต่หนูเกรงใจอะค่ะ
ลุงไม่ต้องเกรงใจลุงหรอก หนูเก็บไว้เหอะ อีกอย่างเราก็เป็นเพื่อนบ้านกัน เรื่องแค่เนี้ย เล็กน้อยเอง ไม่ต้องคิดมากหรอก
อ๋อ ค่ะคุณลุง
แล้วนอกจากลุงซ่อมแอร์คนนี้ ยังมีใครอีกหรือเปล่าครับที่เข้ามาในห้องนอนของคุณ
มีค่ะ มีอีกสองคน แต่เขาไม่ใช่ผู้ชายนะคะ
อืมเรียบร้อยค่ะ มาค่ะ โอเคค่ะ สวยค่ะ
สวยมากเลยค่ะ ฉันชอบมากเลย
ค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะอ๋อ เดี๋ยวก่อนค่ะ
ค่ะ
ค่าแต่งหน้าเท่าไหร่คะ
อ๋อ ฉันแต่งให้คุณฟรีค่ะ
ฮะ ฟรีเหรอคะ
ใช่ค่ะ เราเป็นเพื่อนบ้านกัน คุณไม่ต้องคิดมากหรอกค่ะ เรื่องแค่นี้เอง
บ้านของคุณอยู่ในหมู่บ้านนี้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ บ้านฉันอยู่หลังข้างๆคุณเอง ก็หลังเดียวกับคนที่มาซ่อมแอร์ให้คุณเมื่อวานไงคะ ฉันเป็นภรรยาของเขาเองค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วคนสุดท้ายล่ะครับ เขาเป็นใคร
เขาเป็นหมอพิเศษของฉันเองค่ะ
หมอพิเศษ
ใช่ค่ะ เขาชื่อหมอพิมพ์ เขาเคยมารักษาโรคซึมเศร้าให้ฉันค่ะ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวคุณเปิ้ลทานยานี้แล้วเนี่ยอาจจะมีอาการง่วงซึมแล้วก็มึนนิดหน่อย แต่หลังจากที่ตื่นนอนขึ้นมาแล้วเนี่ย คุณเปิ้ลจะรู้สึกสดชื่นมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
งั้นหมอขอตัวกลับก่อนนะคะ หมอเกือบลืมไปเลยค่ะ พอดีว่าพรุ่งนี้หมอต้องเข้ามาตั้งแต่เช้าตรู่ เกรงว่าคุณเปิ้ลจะยังไม่ตื่น ก็เลยจะขออนุญาตขอกุญแจบ้านไว้จะได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้แล้วก็พักผ่อนเยอะๆด้วยค่ะ
งั้นก็แสดงว่าคุณหมอพิมพ์เป็นคนเดียวที่สามารถเข้าออกบ้านคุณเปิ้ลได้ใช่ไหมครับ
เออ ใช่ค่ะ นี่คุณตำรวจสงสัยหมอพิมพ์เหรอคะ
ก็ฟังจากที่คุณเล่ามาก็คงจะใช่แหละครับ
แต่ฉันว่า น่าจะไม่ใช่หมอพิมพ์นะคะ เพราะว่าวันนั้น ฉันตื่นมา ฉันเจอประตูหน้าต่างของฉันถูกงัดอยู่อะค่ะ
งั้นคุณสงสัยใครล่ะ
เออ ฉันคิดว่า น่าจะเป็นลุงช่างแอร์ข้างบ้านฉันแน่ๆเลยค่ะ
โอเค งั้นผมขอผลตรวจร่างกายของคุณหน่อยแล้วกันนะ ผมจะเอามาเป็นหลักฐานในการเรียกสอบปากคำของบุคคลต้องสงสัยอะ
นี่ค่ะ
มีอาการมดลูกอักเสบจนติดเชื้อเลยทำให้อวัยวะมีรอยแดงและบวม คุณไม่ได้โดนทำร้ายนี่
เออแต่ฉันโดนทำร้ายจริงๆนะคะ คุณตำรวจต้องเชื่อฉันนะคะ
นี่คุณผมก็อยากจะเชื่อคุณอยู่หรอกนะ แต่ไอเนี่ยผลตรวจร่างกายของคุณเนี่ยมันบอกว่าคุณไม่ได้โดนทำร้าย แล้วทีนี้ผมจะไปเป็นหลักฐานในการเรียกสอบปากคำบุคคลต้องสงสัยได้ยังไง